สวัสดีครับ
อืมน้องอาตุจะไปโรงเรียนแล้วครับนะอาตุจะไปโรงเรียนแล้วครับผม สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ วันนี้พบเจอกันกับช่องอีสานรัสเซียอีกตามเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์นะคะ ส่วนน้องอาตุตื่นขึ้นมาก็ล้างหน้าแปรงฟันแต่งตัวกินข้าวแล้วก็ไปที่โรงเรียน วันนี้คุณพ่อกับคุณแม่ก็ไปส่งน้องที่โรงเรียนนะคะ แล้วก็แวะไปซื้อของที่ห้างนะคะ ก็ได้เป็นไก่แล้วก็ผัก ขนมนมเนยนะคะ มาที่บ้าน วันนี้ยาก็จะเสนอเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวนะคะ วันนี้อากาศที่รัสเซียก็หนาวลบสิบเอ็ดองศาเหมือนเดิมนะคะ ค่อนข้างจะหนาวนะคะ วันนี้ก็ได้ซุปก็คงจะดีนะคะ พี่น้องเป็นยังไงกันบ้างคะที่ไทยร้อนไหมคะ หรือว่าที่อื่นที่ต่างประเทศอากาศเป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันทุกคนนะคะ ค่ะ ยาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องอีสานรัสเซียด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ค่ะ พี่น้องค่ะไปทำกับข้าวกันเลยค่ะ หลังยาก็จะแบ่งเป็นครึ่งหนึ่งนะคะ ครึ่งหนึ่งทำไก่บาร์บีคิว หรือว่าไก่อบให้น้องอาทิตย์นะคะ ส่วนอีกครึ่งหนึ่งก็จะทำเป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนะคะ ค่ะ หลังจากที่ยาหั่นไก่เป็นชิ้นๆนะคะ ส่วนตัวนี้ยาก็จะทำเป็นซุปนะคะ ส่วนตัวนี้ยาก็จะทำเป็นไก่อบบาร์บีคิวให้น้องอาทิตย์นะคะ กินกับข้าวสวย ค่ะ หลังจากที่ยารอน้ำร้อนเดือดนะคะ ยาก็จะทำหมักไก่ก่อนนะคะ ยาก็จะหมักไก่ก่อนค่ะ ใส่ซอสน้ำมันหอยลงไปค่ะ ซอสนี้ใกล้หมดแล้วนะคะ เป็นซอสถั่วเหลืองนะคะ ยาก็มีสำรองอีกขวดหนึ่งนะคะ ใส่หมดเลยค่ะ แล้วก็ใส่พริกไทยลงไปนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสลงไปนะคะ จะใส่พริก ปาปริก้าลงไปนิดนึงนะคะให้น้องอาตุดเพราะน้องชอบเผ็ดนิดนึงนะคะ ใส่น้ำมันด้วยนะคะนิดนึง เพื่อให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะหมักเลยค่ะพี่น้องค่ะ แล้วเราก็หมักนะคะ หอมกระเทียมมากเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ตู้เลยนะคะใส่ตู้อบเลยนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะพี่น้องค่ะดูสิคะ น่าทานไหมคะหลังจากที่น้ำเดือดนะคะเราก็ใส่เกลือลงไปนะคะ ช้อนหนึ่ง แล้วก็ใส่เป็นไก่ลงไปนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ทำไปด้วยล้างไปด้วยนะคะพี่น้องคะ ผักได้มาเยอะเลย ถั่วงอกค่ะถั่วงอกที่ยาปลูกเมื่อวานนะคะ ยาก็จะเอากระเทียมนะคะ ตำกระเทียมสามสหายนะคะพี่น้องค่ะ กระเทียมรากผักชีพริกไทยนะคะ ตำให้เข้ากันนะคะโขลกให้เข้ากัน เราก็ใส่รากผักชีลงไปนะคะ ค่ะพี่น้องคะ หลังจากที่น้ำเดือดนะคะเราก็ตักฟองออกนะคะ ช้อนฟองออกนะคะ ตักฟองออกแล้วค่ะพี่น้องคะ น้ำก็จะได้ใสๆขึ้นเนาะค่ะ ก็ใส่ กระเทียมพริกไทยรากผักชีลงไปนะคะ ใส่ซอสถั่วเหลืองลงไปนะคะ ซอสหอยนางรม นี่ค่ะ ถั่วเหลืองของประเทศรัสเซียรัสเซียลงไปนะคะ ก็จะเพิ่มสีสันขึ้นมานะคะ ยาใส่ไปสามช้อนนะคะ บางคนก็ใส่เป็นหนึ่งทัพพีนะคะ ทัพพีใหญ่ๆ เพิ่มอีกค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่มสีสันไม่เป็นไรนะคะ ยาทำไปด้วย ยาก็เก็บไปด้วยนะคะ พี่น้องค่ะ ไก่เริ่มสุกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ อีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวน้องอาตุก็เลิกเรียนแล้วค่ะ ยาก็จะล้างผักแล้วก็ หุงข้าวด้วยนะคะ ยังไงก็หุงข้าวก่อน ค่ะ ต่อมายาก็จะหุงข้าวนะคะ เราก็ใส่น้ำมันแล้วก็ใส่ข้าวลงไปนะคะ ใส่เกลือลงไปนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำลงไปค่ะ ใส่น้ำกินลงไปนะคะ เสร็จแล้วค่ะ รอให้น้ำเดือดแล้วก็สุกข้าวสุกนะคะ อีกนิดนึงก็สุกแล้วค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ก็มีก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มีหุงข้าวแล้วก็ไก่อบนะคะให้น้องอาตุนนะคะพี่น้องค่ะ ตอนนี้กลิ่นหอมมาเลยค่ะพี่น้องค่ะ หอมมากๆเลยค่ะก๋วยเตี๋ยวก็ น่าจะอร่อยมากๆเลยนะคะพี่น้องค่ะตื่นเต้นมากค่ะวันนี้ยาก็ไปซื้อผักมาเยอะเลยนะคะพี่น้องค่ะ วันนี้ยาก็ได้เป็นผักชีนะคะเห็นไหมคะ เอ่อ ยาเห็นแบบนี้ยาคิดถึงบ้านมากเลยค่ะพี่น้องค่ะดูสิคะ ผักชีนะคะ สวยมากเลยค่ะดูสิคะ ถ้ามีขนมจีนก็โอเคมากเลยนะคะนี่นะคะ สวยนะคะพี่น้องค่ะดูสิคะ วันนี้ผักสดมากเลยค่ะยาได้ไปที่ห้างอีกห้างหนึ่งนะคะอันนี้ก็เป็นถั่วงอกของยานะคะยาก็จะกินกับขนมเอ่อกินกับก๋วยเตี๋ยวนะคะพี่น้องก็ขนมจีนขนมจีน ยาชอบกินขนมจีนมากเลยค่ะระหว่างก๋วยเตี๋ยวกับขนมจีนก็ทั้งสองอย่างค่ะส้มตำก๋วยเตี๋ยวขนมจีนค่ะสามอย่างที่ยาชื่นชอบมากเลยนะคะถ้ามาอยู่รัสเซียยาก็จะกินขนมจีนน้ำยาขนมจีนน้ำยาป่าน้ำยากะทิแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ส้มตำนะคะ ตำใส่กุ้งสดบ้างนะคะราเมนก็ชอบกินกับยานะคะ อาตุก็ชอบกิน ก็อยู่กันได้ค่ะ ค่ะพี่น้องคะน้ำก็เดือดไก่ก็เริ่มจะเปื่อยแล้วนะคะ เดี๋ยวขอชิมดูก่อนนะคะ อืม อร่อยค่ะพี่น้องคะ คือนัว อ่อนกลมกล่อมแล้วก็นัวนะคะ คือสุดยอดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ รออีกแป๊บหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะพี่น้องคะ นี่ค่ะ ข้าวที่ยาหุงนะคะก็เริ่มสุกสุกแล้วค่ะ เราใส่น้ำมันลงไปแล้วก็จะนุ่มๆนะคะ อันนี้ก็จะสุกแล้วส่วนไก่นะคะ นี่ค่ะ หอมเหมือนไก่ย่างบ้านเราเลยค่ะ เห็นไหมคะ พี่น้องคะตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวก็เสร็จแล้วนะคะ เส้นนะคะเป็นเส้นหมี่เหลืองนะคะ แล้วก็ เครื่องปรุงนะคะมีพริกแล้วก็มีน้ำส้มนะคะแล้วก็กระเทียมเจียวนะคะแล้วก็เป็นผักชีหัวหอมนะคะ มีน้ำตาลด้วยนะคะ มาค่ะพี่น้องค่ะมาทานข้าวด้วยกันค่ะ เอาเยอะไหม
Хватит?
ปรุงให้เลยนะ ครับ รามินก็จะใส่พริกนิดนึงนะคะพี่น้อง นี่
Не надо много.
นี่
Немного, нет.
อ่ะ <laughs> น้ำส้มนิดนึงนะคะ นะคะใส่น้ำปลาด้วยนิดนึงนะคะ อันนี้ของรามีนนะคะ ชิมค่ะ อืม คุสนารามินแซ่บ รามินอันนี้สี่ร้อยเลยนะ แซ่บ สวยเนี่ยแซ่บค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาค่ะกินข้าวกับช่องอีสานรัสเซียนะคะ เป็นแต่ชิ้นไหนแต่ชิ้นกินน้ำบ่ หนา โอ้ป้าป่านคุสนามันป้าป่าบอกคุสนาแซ่บเนี่ยป้าป่าบอก นี่ค่ะพี่น้องคะไก่ของย่ากับซุกแล้วเนาะค่ะแล้วก็มีผักเนาะค่ะมีถั่วงอกมีผักชีนะคะไอตาแซ่บนะ อือหือ อันนี้ของย่าเนาะค่ะพี่น้อง สีสีออกเผ็ดๆจักหน่อยเนาะค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะทั้งอันนั้นทั้งไก่ทั้งไก่นะคะ มากินข้าวกับ ช่องอีสานรัสเซียเนาะค่ะมาแซ่บๆน้ำกันมื้อนี้ได้ก๋วยเตี๋ยวเนาะค่ะเส้นก็สิเป็นเส้นสปาเกตตีสีเหลืองเนาะค่ะ มีตูดไก่ด้วยค่ะพี่น้องคะ อืม เอาใหม่อีกก็ได้